เก็บหอยคอยอ้ายไปอยู่ไสบ่มา น้องเก็บหอยถ่าจนตะเว็นคอยค่ำ แสงแดดก้อยจนหอยแหล่หอยดำ เอาหอยแช่น้ำจนฟูอามบักหอยตาย นั่งหลบแดดฮ้อนก่อหน่อไม้ไผ่บง แนมลัดทงส่องทางหาอ้าย หอยกาบกี้น้องนี่ก็มีหลาย หอยจูบหอยทรายมีหลายฮอดเฒ่า
คือเสียงดีแท้วะ ยายร้องใส่บักอันนี้บ่ คือมันคือเสียงดีแท้
ก็นี่เด้ ถ้ามึงมีบักอันนี้เสียงดีโลด
มันคือบ่มีสายมีหยังละเย
บ่มี คนเสียงดีใส่อันนี้ก็เสียงดีคือเก่า
แม่นบ่ เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นบักเขียบ้า ดอกบักเขียบ้า
มาเด้อพี่น้องเบิ่งดอกบักเขียบ้า
เก็บหอยคอยอ้ายไปอยู่ไสบ่มา น้องเก็บหอยถ่าจนตะเว็นคอยค่ำ แสงแดดก้อยจนหอยแหล่หอยดำ เอาหอยแช่น้ำจนฟูอามบักหอยตาย นั่งหลบแดดฮ้อนก่อหน่อไม้ไผ่บง แนมลัดทงส่องทางหาอ้าย หอยกาบกี้น้องนี่ก็มีหลาย หอยจูบหอยทรายมีหลายฮอดเฒ่า
คือเสียงดีแท้วะ ยายร้องใส่บักอันนี้บ่ คือมันคือเสียงดีแท้
ก็นี่เด้ ถ้ามึงมีบักอันนี้เสียงดีโลด
มันคือบ่มีสายมีหยังละเย
บ่มี คนเสียงดีใส่อันนี้ก็เสียงดีคือเก่า
แม่นบ่ เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นบักเขียบ้า ดอกบักเขียบ้า
มาเด้อพี่น้องเบิ่งดอกบักเขียบ้า